เอา ได้ข้าวพร้อมนี่อาหารทะเล
เอา อันกูเกิดมากูบ่เคยเห็นอาหารทะเล มันเป็นโอ้ย
นี่ละ
พอดีมันกะเทียงเนาะกูมาแต่นานแหม กูก็เมื่อยแหมกูคืออยากกินอันแนวกินแซ่บๆอยู่แหมลูกกูไปจังใดหนอ มันไปจังใดล่ะมื้อนี้มัน มันบ่ฮู้ว่ามันสิหิวข้าวหิวน่ะ ฮะมึง โอ้ เที่ยงแล้วก็บ่ทันเห็นมาจักคนเลยลูกนั่น อือ ปลดออกก่อน ข่อยมาตั้งตั้งแต่อันทงผุนวังหันนี่แหมคือว่าสิมากินข้าวน้ำมันแสบๆอยู่นี่แหม มันสิหาหยังล่ะมาสู่กินน่ะยังบ่ทันมาหอดมาถึงอยู่เอ้ยอย่าเป็นด้นเด้ลูกนี่
จมหยังล่ะแม่
ห้วยจมเหมือนนั่นแหละหอดย่ามกินย่ามอยากล่ะแหม
ตอนยามกินน้ำอยากละอยากหยังล่ะจังสิจมคักจมแน่แท้
โอ้ ยก็อยากข้าวนั่นแหละเนาะมันเที่ยงแห้งล่ะ
อยากเขาก็กินเถอะแม่เขาก็มี
โอ้ย
แนวกินก็มีเฮ็ดไว้อยู่คือบ่กิน
บ่อยากหรอกอันแนวนั่น
สิมาแอวปันเด็กหน่อยแท้หนอ
โอ้พอเห็นบอกเขาว่าเท่าๆนี่ไม่เคยกินอาหารทะเลนั่นเป็นจะไดกูเลยอยากแหม
เฮ็ด อยากกินอาหารทะเล
เออ มึงก็จักเฮ็ดอีหยังไว้เต็มตู้กูอยากเด้อกูอยากกิน
ป่นปลาก็บ่อยากกินติผู้เฒ่าว่ากินป่นปลากินแจ่วไปสั่นตัวยังเดี๋ยวจะไม่อยากกินอาหารทะเลบาดนี้
บ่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 ป้า เศร้าเศร้าเศร้า ปนป้า ปนป้าปิ่งป้ากูบ่อยากอย่ามาเว้า
อยาก อยากกินอาหารทะเล
เออ กูอยากจังสั่นกูสิเอิ้นหามึงเฮ็ดหยัง
เออสนะขอยสิไปตลาดเดี๋ยวขอยสิไปซื้ออาหารทะเลมาให้กินเด้อ้
โอ ย
ถ้าอยู่นี่ละ
สิได้กินบ่น้อมื้อนี้บาดนี่
ได้กินได้กินเดี๋ยวข่อยไปตลาดข้าวหนึ่งถ้าถ้ากินได้อย่าฝากไปกินปนปลาก่อนเด้
เออไปกูไปแบบย่ามใดบ่มันสิมา
โอ้ยคืออยากหยังกับบ่อยากอยากอาหารทะเลบัดนี้แม่ใหญ่อันนี้ นี่ล่ะอาหารทะเลที่แม่ข่อยอยากกิน ถูกใจบ่น้อถูกแล้วบะนี่ล่ะอาหารทะเล แม่ เอา ได้ข้าวพร้อมนี่อาหารทะเล
เอา อันกูเกิดมากูบ่เคยเห็นอาหารทะเล มันเป็นขาวๆนี่บอก
นี่ล่ะ ก็อาหารทะเลตีนี่
เอา อันกูก็นึกว่าปลาหมึกปลาหมิกนั่นบ่แม่นติ
เอาเขาบ่เอิ้นอาหารทะเลตีนี่
นี่จะแม่นมึงบอกไปเลยๆเนาะ
เอาก็ก็ตามคำสั่งเลยนี
กูก็เห็นหงอยู่ใดเอ๊ะกูเห็นหงอยู่ใดนี่
่ เอามันบ่ได้มาจากทะเลตี
อันนี้มันเกลือใดนี่
เกลือเขาก็เฮ็ดมาจากทะเลตัวล่ะ
โอ้ยขันกูสิกินจริงๆกูจะอึดบ่
โอ้ยละบอกอยากกินอาหารทะเลได้มากก็ยังสิบ่ถูกใจอยู่ไม่ใหญ่อันนี้
โอ้
กินกินนี่อาหารทะเลนี่กิน
ยจังใดล่ะนี่ อันเกลือคักๆใดนี่จังใดจังสิมาว่าอาหารทะเลโอ้ยลูกนี่มึงจะให้กู ปล่อยมันไปหอดใส่หึ มาว่าเกลือเป็นอาหารทะเล กูนั่นอยากกินปลาหมึกปลาแม็กนั่นน่าเดี๋ยวนี้ว่ากูจะมาอิ่มลูกนี่แต่นอโอ้กูมาเมื่อยๆนี่กูก็สิเป็นลมตืมแล้วค่ะแนวนี่อาหารทะเลนั่นโอ้ย กูจะมันบ่อยากเด้อบัดนี้ค่ะก็ปนป้านี่แหม่ บ่แม่นสิเข้มแปดแหลดพูนบ่น้านี่น้า โอ้ยจะมาอิ่มลูกนี่เทน้ออื้อหนีก่อนกูเปิดอาหารทะเลแบบ